สวัสดีครับ เอาท่อ AC ลงแล้วครับกำลังเชื่อมท่อเหล็กติดกันครับ ทำงานแข่งกับฝนด้วยครับ ดูฝนมาแล้วครับ วางท่อ AC 900 เมตร มาแต่โรงสูบนู่นเลยครับ วันหนึ่งก็วางได้ประมาณ 30 ท่อนอยู่ครับ วันละ 150 เมตร ทำไม่กี่วันหรอกครับ ก็เสร็จ เหลือรองทรายด้วย เหลือเอาทรายโปกหลังท่อด้วยนี่นะครับ เทแล้วก็เทล็อกท่อ นี่กำลังประสานท่อเหล็ก ไม่ใช่หน้าจานนะครับขันเชื่อมท่อเหล็กต่อท่อเหล็กใส่กันเลยครับ